สวัสดีเจ้าทุกๆคน <coughs> วันนี้เมนูมื้อเช้านะเจ้า วันนี้ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะเจ้า ผัดยอดฟักทองใส่ไข่ ข้าวสวยนะเจ้า ช่วงต้องเก็บตั๋วอยู่บ้านกั๋น วันนี้ก็มีไอ้มะนอแนหรือมะน้อยนานะเจ้า หนึ่งลูก ซื้อมาวันก่อนโลนึ่ง เหลืออยู่ลูกเดียว สุก ก่ำลังสุกวันนี้เจ้า มา กิ๋นต้มยำกุ้ง ข้าวสวยอีกหนึ่งจาน ผัดไอ้ยอดฟักทองเก็บในบ้านนี่เจ้า ยอดก่ำลังงาม ไป ทุกๆคนกิ๋นข้าวเจ๊าด้วยกั๋นเจ้าวันนี้ สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า วันนี้มื้อเจ๊าเจ้า วันนี้ ผัดไอ้หยังก็ ยอดฟักทองใส่ไข่ ต้มยำกุ้งน้ำข้น วันนี้กิ๋นข้าวสวยนะเจ้า มื้อเจ๊าวันนี้ มีอันมะนอแนเหลืออยู่ลูกนึ่ง อันซื้อมาวันก่อนกิโลนึ่ง มันลูกมันบ่ค่อยงาม เฮาซื้อเยอะบ่ได้ มันบ่มีเยอะเนาะ และอีกอย่างนึ่งมันหวานตวย กิ๋นนักแต๊ก็บ่ได้ เหลืออยู่ลูกนึ่ง นี่สุกแล้ววันนี้ วันก่อนมันบ่สุกเตื้อ มา กิ๋นต้มยำกุ้งด้วยกั๋นเจ้า ต้มยำกุ้งน้ำข้น เนี่ย เห็ดฟางตี้เฮาซื้อมาแล้ว เอาอันล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่า หื้อมันใส่ในตะกร้า หื้อมันสะเด็ดน้ำ แล้วเฮาก็เอาอันใส่ในถุงใส่ช่องฟรีซเอาไว้เนี่ย ก็เหมือนใหม่เลย ซื้อมาหลายวันแล้วนะเนี่ย ซดน้ำก่อน มา เดี๋ยว เอากุ้งก่อน มา ฟักทอง ยอดฟักทองผัดแบบอี้ บ่ได้ผัดเมินละ แต่ก่อนเป๋นเด็กๆอะ แม่จะผัดแบบเนี้ยนะ แล้วตอนหลังก็จะมาผัดแบบเป๋นผัดน้ำมันหอยอะ นั่นก็จะลำไปแบบเหมือนเฮาผัดผักบุ้งอะ แต่ผัดจะอี้ก็ มันก็อร่อยไปแหมแบบ ออกดอกงามงาม มันบ่ติดลูกนะ เห็นมีลูกเล็กๆอยู่มันก็เน่าไปอย่าง แสดงว่าเกสรมันบ่ได้นั่นกั๋นเนาะ แต่ก่อนเฮาจะหันผึ้งอะตอมเต็ม เดี๋ยวนี้บ่มีผึ้งตอมแล้ว ระบบนิเวศมันนั่นไปละ วันนี้ผู้ป่วยติดเชื้อ 20,000 แล้ว ขึ้น 20,000 แล้ว แต่ก็หายออกไปโรงพยาบาลเยอะเหมือนกั๋นนะ เป๋นหมื่นกว่าคน ช่วงนี้ก็ขอทุกคนดูแลตั๋วเอง <laughs> หนึ่ง สอง ถ้าใผติดก็ต้องจ้วยเหลือตั๋วเองเนาะ หาวิธีก๋านสมุนไพรตี้เปิ้นแบบมีหยัง เฮาก็ต้องดูแลตั๋วก่อน เพราะช่วงนี้ระบบสาธารณสุขมันเต็มมันแน่น ช่วงนี้บ่จ๋ำเป๋นก็บ่อยากออกไปไหนเนาะ ตี้จะไปก็คือแค่ตลาดเนาะ เพราะคนเฮามันต้องกิ๋นเนาะ <coughs> เดี๋ยวก็จะพยายามไปสักครั้งนึ่งก็หื้อมันได้เยอะๆ <laughs> ขนกลับมาเยอะๆ ช่วงนี้มีหยังก็กิ๋นไปก่อนเนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกั๋นเตื้อ <laughs> เฮามาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเนาะ เนาะ อย่าเพิ่งไปเบื่อ อย่าเพิ่งไปว่ากั๋นว่า โอ้ กิ๋นแต่อาหารซ้ำๆ เดิมๆ อาหารอย่างหมู่อะ ไปว่ากั๋นเนาะ ช่วงนี้เฮาก็มีหยังก็กิ๋นไปก่อน มาหื้อหายคิดถึงกั๋น ได้ไปมาหาสู่กั๋นเนาะ ไปหากั๋นตัง ก็เป๋นๆ นะ ก็ไปหาตังโซเชียลปลอดภัยดี ทั้งปลอดภัย ทั้งคลายเครียด ทุกวันนี้ เฮามาทำยูทูบตวยกั๋นเนี่ย มันก็เป๋นเรื่องดีๆ นะ มาทำหื้อเฮาเครียด เฮามีเวลาได้กึ๊ดอย่างอื่นอะ เฮานั่งไปทักทายเพื่อนๆ ไปคุยกั๋นโน่นนี่นั่น หื้อกำลังใจ๋กั๋น ก็หมดไปเป๋นวันๆ เหมือนกั๋นนะ กับงานบ้านงานจองเฮา ถ้าทุกวันนี้ถ้าบ่ได้ทำยูทูบกั๋นเนี่ยนะ <coughs> ถ้าจะเบื่อ รู้สึกเซ็งกั๋นเนาะ ดูในโซเชียลก็บ่ใจ้มีหยังหื้อดูนักอะ ดูมันเล็กๆ มันก็เบื่อ มันก็เรื่องเก่าๆ อย่างเงี้ย แต่เฮามาดูยูทูบเอง เพื่อนๆ ก็จะมาใหม่กั๋นตลอด มีเรื่องใหม่ๆ มาหากั๋น ดี ของทุกๆ คนอะ บางคนตี้คือบ่ฮู้จะกิ๋นอะหยังนี่นะ เฮาก็เข้าใจ๋เนาะ ซึ่งอย่างพวกเฮาเนี่ยก็คือช่องน้อยๆ อยู่ รายได้ก็บ่ใจ้ว่าจะมีนักหยัง แต่ว่าเฮาก็กิ๋นต๋ามปกติของเฮาเนี่ย คือกิ๋นแบบอาหารแบบของเฮาเนี่ยเนาะ <coughs> เพราะว่าจะคือไปลงทุนซื้อแพงๆ บางอย่างเฮาก็บ่ใจ้ชอบนะ ถึงซื้อได้เฮาก็บ่ใจ้ชอบกิ๋นบางอย่าง บางอย่างเฮาก็แล้วแต่คนมักเนาะ เฮาก็ชอบกิ๋นอาหารประเภทเนี้ย เฮาก็มาหากั๋นเพื่อจะหื้อกำลังใจ๋กั๋น บ่ต้องไปแบบว่ากิ๋นแพงๆ หมดไปเต้าอั้นเต้าอี้ บ่ต้อง แต่ถ้าเปิ้นมีตังค์ก็บ่จะเป๋นหยังไง <laughs> เปิ้นมีเงินเยอะๆ เปิ้นก็ทำได้เนาะ แต่อย่างเฮา เฮาก็อยู่แบบสบายๆ แบบเฮาบ่ต้องไปเป๋นภาระหยังนัก ทำไปเอาสนุกสนาน ได้เพื่อนได้ฝูง เฮาว่างเฮาก็มา เฮาบ่ว่างเฮาก็พัก บ่ต้องไปซีเรียสหยังกับมันนักเนาะ น้ำต้มยำแซ่บดีขนาดเลย ปรุงถูกใจ ชอบกินเห็ด ถ้าไปกาด <coughs> เจอก็จะซื้อไว้อีก แต่ก่อนบางทีเฮาเห็นเนี่ย โอ้ ถูกก็ถูก งามก็งามนี่นะ เฮาบ่ได้อยากกิน แต่เฮาซื้อมาก็เสียเนาะ แต่นี่ เดี๋ยวนี้มีวิธีไว้ วิธีเก็บได้ละ แต่ก่อนก็บ่ฮู้จะว่าจะได้เอามาเนี่ย เอามาละไว้เมินๆ ก็เป็น มันเน่าเนาะ เอาไปต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นก็ยังบ่งามเต้าตี้เฮาเอาแจ้ช่องฟรีซแบบยังสดๆ อยู่เนี่ย ของหวาน อันนี้จะเป๋นอัน บ่าน้อยนาหนังมัน ถ้าเป๋นเนื้อมันจะเป๋นอีกแบบ <coughs> เป๋นหนังมันก็จะลำไปแหมแบบ เนื้อก็จะลำไปแหมแบบเนาะ แต่ก่อนตอนเป๋นเด็กๆ นะ โอ้ย บ้านยายอะ บ้านยายเปิ้นมีเยอะ บ้านแม่ของแม่นะ แต่ก่อนมันจะปลูกไว้ตรงข้างฮั้วเนาะ เป๋นสิบๆ ต้นนะ ต้นใหญ่ๆ ออกเต็มเลย แล้วก็บ่มีคนไปเก็บกิ๋น เฮาก็ไปเก็บ บางทีปอแตกปอหยัง แต่ก่อนยังเป๋นบ่าหน่อแน่อะ หน่อแน่เนื้อเนาะ นี่มันจะเป๋นน้อยนาหนัง ซื้อมาโลละ 50 บาทอะ แต่ก่อนอะ ปลูกไว้ในบ้านมีต้น เป๋นลูกดกขนาดเลย แต่ว่ามันเป๋นเพลี้ย เปิ้นฮ้องว่าขาวๆ อะ เพลี้ยแป้งนั่นน่ะ กิ๋นบ่ได้เลย เลยตัดขว้าง อิ่ม ข้าวหมดหนึ่งจาน ต้มยำเกือบหมดถ้วยอะ ไป อิ่มแล้วเจ้า ก็มาหื้อหันคิดถึงกั๋นเนาะเจ้าเนาะ ก็จะไปมาหาสู่กั๋น ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้มาเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นทุกๆ วันนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอหื้อสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดี